คุณหมอตัวร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแพทวัดไข้ให้ค่ะ คุณหมอคะ คุณหมอคะ คุณ หมอ อัปปาก ค่ะ คุณหมอคะ อาปากค่ะ
ฉันทำเองได้
โหไข้สามสิบแปดเลยค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินยาลดไข้
เดี๋ยวแพทหาให้ค่ะ
ไม่เป็นไร ฉันหาเองได้
เดี๋ยวแพทหาให้ค่ะ
ฉันหยิบเองได้
คุณหมอคะ แพทอยู่เป็นเพื่อนคุณหมอเกือบทั้งคืนเลยนะคะ คุณหมอยังไม่เชื่อใจแพทอีกเหรอคะ?